เจริญสุขสวัสดี ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ ได้เวลาที่ทุกท่าน จะต้องลุกขึ้นเพื่อทำความเพียร ตามหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายแล้ว ขอให้ทุกท่าน จงสลัดความง่วงเหงาเศร้าซึม ออกไปจากดวงจิต ทำชีวิตให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานแจ่มใส อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าโดยปราศจากประโยชน์เลย ชีวิตนี้ไม่เที่ยง หมุนไปสู่อำนาจของความแก่ ความเจ็บและความตาย ขอท่านทั้งหลาย จงเอาหลักธรรมของพระบรมศาสดาเป็นแนวทางของชีวิตเถิด ชีวิตก็จักจำเริญสังคมก็จักร่มเย็น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตนี้ไม่เที่ยง หมุนไปสู่อำนาจของความแก่และความตาย มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีอวิชชาเป็นฝ้าบังจักษุอยู่นั้น เป็นเสมือนทารก ผู้หลงอยู่ในป่าใหญ่อันรกทึบ ซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายอันน่าหวาดเสียวและว้าเหว เงียบเหงา มนุษย์ส่วนใหญ่ แม้จะร่าเริงแจ่มใสในหมู่ญาติและเพื่อนฝูงก็ตาม แต่ใครเล่าจะทราบในส่วนลึกแห่งดวงใจนั้น เขาจะเงียบเหงาว้าเหวสักปานใด ถ้าทุกคนว้าเหวเพราะไม่แน่ใจว่า จะยึดเอาอะไรเป็นหลักชัยแน่นอน บัดนี้ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงมีธรรมเป็นเครื่องเกาะ จงมีธรรมเป็นที่พึ่ง จงยึดธรรมเป็นแนวทางของชีวิตเถิด โดยเฉพาะความรักและความเสน่หาอาลัย ไม่เคยเป็นที่พึ่งจริงจังให้แก่ใครได้ มันเป็นเสมือนตอผุจะล้มลงทันทีเมื่อถูกคลื่นซัดส่าย ธรรมะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ แม้ว่าเขาจะอยู่ในเพศใด หญิงเหล่านั้น ไปบวชพอกพูนความวิเวก หญิงเหล่านี้ ดีแต่เมื่อยังไม่เข้าไปใกล้ เมื่อเข้าไปใกล้ นำความฉิบหายมาให้เป็นนิดทีเดียว
ของอร่อยก็ต้องเก็บไว้คนเดียวปะ
เราออกจากป่ามาสู่บ้าน
โค้กไม่มีน้ำตาลอร่อยซ่าท้าให้ลอง
เข้าไปสู่เรือนแห่งญาติแล้ว ไม่ได้อำลาใครๆ ออกจากเรือนนั้นหนีมาแล้ว